สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ adpok ก็จะมารีวิว sink จาก Thermalright ผม Assassin x หนึ่งร้อยยี่สิบ R Digital white นะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยนะครับ จะมีไฟบอกอุณหภูมิการใช้งาน CPU ด้วยนะครับ สามารถปรับผ่านโปรแกรมได้นะครับ ตัว sink ก็เป็นสีขาวพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ใส่ได้ทั้ง Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี นะครับ นี่ก็คือจุดเด่นนะครับ ด้านหลังนี่ตามที่ adpok บอกไปผมไม่ติดแรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ heat pipe นะครับ ก็จะเป็นตัว Gen สี่ นะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนดีนะครับ ติดตั้งง่าย แล้วก็ซิลิโคนที่แถมมาเนี่ยคุณภาพสูงนะครับ รายละเอียดต่างๆก็ตามนี้เลยครับ พัดลมก็หมุน สองพัน รอบนะครับ ก็ถือว่า รอบสูงเหมือนกันนะครับ โอเค แกะออกมาครับ เขาก็จะแยกพัดลมมาให้แล้วนะครับ พัดลมก็ออกแบบมาได้ดีสวยงามนะครับ แต่นี้เป็นแกนสีทองนะครับ แยกออกมาให้แบบนี้ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Heat Sink นะครับ ออกมาแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าฟินในการระบายความร้อนเนี่ย งานดีนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยว แล้วก็หนาพอสมควรเลย แล้วก็มี heat pipe นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นนะครับ แล้วก็ดูมีแบบมีขดมีงอนะครับ ไม่ได้แบบตั้งเหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวตัวเลขดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานนะครับ ก็ถือว่าฉาบมาได้เนียนพอสมควรนะครับ ก็ช่วยกันถ่ายเทความร้อนเนี่ยดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการติดตั้งนะครับ นี่ก็สิ่งที่เขามีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกับตัวที่ใช้กับ ซี พี ยู Intel นะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งกับ Gen สิบสอง นะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ดีเลยนะครับ ในส่วนของเนี่ยเมื่อกี้ adpok กำลังจะทำการติดตั้งนะครับ ในซองเขาก็จะบอกนะว่าน็อตหรือว่าฐานแต่ละตัวเนี่ยใช้กับซ็อกเก็ตอะไรนะครับ อันนี้ซ็อกเก็ต พันสองร้อย ส่วนนี้เป็นซ็อกเก็ต หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ เอ็ม ดี ถือว่าแยกมาได้ดีเลยนะครับ ทำให้เราไม่หลงเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันครับ ปลดสลักให้ตรงกับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ทั้งสี่ด้าน ไม่งั้นมันจะใส่ฝาหลังไม่ได้นะครับ โอเค เราก็เอาเนี่ยประกบด้านหลังเมนบอร์ดเลย อันนี้ก็ขันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอีกอัน เราก็เอาเนี่ยครับ มาวางไว้แบบนี้นะครับ นี่วางไว้ โอเค แล้วเราก็เอาฐานวาง ทีนี้เราก็ใส่นี่นี่ครับ แล้วเราก็ขันได้เลย ทีนี้ก็บีบซิลิโคนลงไปนะครับเท่าเม็ดข้าวโพดนะครับ เนื้อซิลิโคนก็ เหนียวดีนะครับ ถือว่าโอเคเลย ทีนี้เราก็เอาซิงค์มาแกะออกให้เรียบร้อย แล้วก็ เล็งฐานดีๆนะครับพอเราเล็งลงล็อกแล้วเราก็ขันเลย ขันเป็นแนวทะแยงนะ โอเคครับพอลงฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเราก็เริ่มขันได้เลย โอเคเรียบร้อย สายนี้ที่แถมมานะครับเป็นสายที่คุมหน้าจอตรงนี้เราเสียบตรง ยู เอส บี ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับเหมือนกับที่เราเสียบกับหน้าเคสอะนะครับทีนี้เราก็มาใส่พัดลมนะครับแล้วก็เอาตะขอเกี่ยวนี้ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ก็นึ่งก็เกี่ยววันนี้ อ่ะทีนี้เราก็เอามาหนีบ โอเคครับผม ลงสลักเสร็จเรียบร้อยครับ สายนี้เสียบตรง ซี พี ยู fan โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test แล้วก็ลองการปรับไฟดูนะสายนี้เสียบตรงนี้นะตรง ยู เอส บี เนี่ยนะครับพอร์ต ยู เอส บี ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับใกล้ๆกับตรง front panel เลยครับนี่ก็เสร็จแล้วดูถ้าได้เป็นเคสสีขาวนะบอกเลยว่าสวยมากนะครับพอเราเปิดเครื่องมานะครับให้เราโหลดโปรแกรมก่อนนะครับให้เราเข้าเว็บ Thermalright นะครับ พิมพ์ตามชื่อยี่ห้อเลยแล้วกดคำว่า Support แล้วกดดาวน์โหลด แล้วเราก็กด English Version นะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับก็โปรแกรมใช้งานง่ายครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้เลยก็มาโหมดแรกนะครับก็เป็น monochrome นะก็เป็นโหมดไฟปกติแล้วก็สามารถปรับสีได้นี่ครับปรับสีได้ตามนี้เลยแล้วก็ ความละเอียดสีแบบละเอียดก็ปรับได้นะครับต่อมาผม monochrome breathing นะครับมันก็จะแบบเหมือนแบบหายใจอะไรเงี้ยครับผมก็จะแบบ สว่างมืดสว่างมืดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น color cycle นะครับก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ต่อมาครับผม rainbow นี้ก็จะเป็น สีรุ้งปกตินะครับแล้วก็มีจุดที่น่าสนใจตรงนี้ครับผมก็คือ จะเปลี่ยนตามอุณหภูมิของตัว ซี พี ยู แล้วก็จะเปลี่ยนตาม การโหลดของตัว ซี พี ยู นะครับอ่ะแอดป๊อกเลือกเป็น ตามอุณหภูมิแล้วกันแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าสว่างเกินไปนะครับก็สามารถปรับโหมดได้นะครับผม ปรับสว่างปรับมืดได้หรือว่าอยากจะปิดก็ปุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ครับผมสามารถ เปลี่ยนได้นะผมว่าจะให้โชว์อุณหภูมิ ซี พี ยู เปอร์เซ็นต์การใช้งาน ซี พี ยู อุณหภูมิการ์ดจอ เปอร์เซ็นต์การใช้งานการ์ดจอนะครับแต่เดี๋ยวป๊อกจะเป็นการ โชว์อุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาห้องพัดลมนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบ โหลดกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ครับผมโหลด ซี พี ยู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่กำลังโหลดนะ อ่ะดูครับ ผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับเมื่อกี้เป็นสีเขียวใช่ไหมนี่เป็นห้าสิบแปดนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว พัดลมก็หมุนเร็วขึ้นนะครับ ก็ถือว่า อุณหภูมิเนี่ย เปลี่ยนไวนะครับผมทั้งตัว หน้าจอแล้วก็ตัว ที่แสดงอยู่บนซิงค์นะครับเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับถือว่าตอบสนองไวนะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ย adpok ใช้เป็น ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับหก core สิบสอง thread ก็ถือว่าเอาอยู่สบายๆนะครับอุณหภูมิไม่เกินเจ็ดสิบนะครับห้องพัดลม โหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยหก core สิบสอง thread clock speed วิ่งที่ สี่จุดศูนย์ ก็ถือว่าวิ่งสูงพอสมควรนะครับ คุมอุณหภูมิได้ดีมากส่วนซิงค์ตัวนี้นะครับ adpok แนะนำใช้กับ ซี พี ยู อะไรก็ประมาณ ไอ ห้า Ryzen ห้า กำลังดีนะครับประมาณนี้แต่ถ้าดูเป็นตัว ไอ เจ็ด เนี่ยก็ แนะนำสักสองพัดลมนะครับ ไอ เจ็ด Ryzen เจ็ด นะครับ นี่ ก็โหลดต่อเนื่องนะครับอุณหภูมิไม่เกิน เจ็ดสิบองศาห้องพัดลมถือว่าทำได้ดีแล้วก็ ความเงียบนะครับถือว่าเงียบเลยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเนาะ โอเคเดี๋ยวป๊อกพามาดูใกล้ๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับส่วนการ run ซี พี ยู ก็ปล่อย run แบบนี้แหละนะครับ โอเคเป็น cycle แล้วกันจะได้เห็นสีได้ ชัดเจนนะครับลองเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะเปอร์เซ็นต์การใช้งาน ซี พี ยู นะครับนะก็ ใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าตัวโปรแกรมกับตัว ซิงค์เนี่ยถือว่าคุยกันรู้เรื่องนะครับถือว่าเสถียรโอเคเลยเพราะว่า adpok ใช้ตัวชุดน้ำของ Thermalright ก็ถือว่าโปรแกรมก็ใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับหน้าตาของตัว หน้าจอ แอล อี ดี นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอเคใครที่กำลังมองหาชุดน้ำสีขาวสวยๆราคาเป็นกันเองนะครับก็ดูใต้คลิป adpok ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่กำลังอยากได้โปรโมชั่นต่างๆผมอยากได้ส่วนลดก็ฝากกดติดตามช่องทางสึนามินะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Shopee ด้วยนะครับมีโค้ดส่วนลด มีราคาพิเศษมากมายเลยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับครั้งหน้า adpok จะมารีวิวอะไรเกี่ยวกับชุดของทางสึนามิแล้วผมก็ฝากไลค์แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยนะครับ